สวัสดีค่ะ เคยรู้สึกไหมคะว่าเวลายิ่งผ่านไปเร็วเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีเรื่องต้องทำมากขึ้นเท่านั้น To do list ของเรายาวขึ้นเรื่อยๆ อีเมลใน inbox ก็ไม่เคยหมดไปสักที เราพยายามหาเทคนิคบริหารเวลาใหม่ๆ แอปพลิเคชันดีๆ เพื่อที่จะได้ productive มากขึ้น ทำทุกอย่างให้เสร็จ แต่สุดท้ายเราก็ยังรู้สึกว่ามีเวลาไม่พออยู่ดี ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ วันนี้ CreatorviewBooks อยากจะชวนมาคุยถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อเวลาไปเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า 4,000 Weeks Time Management for Mortals หรือชื่อไทยก็คือ ชีวิตเรามีแค่ 4,000 สัปดาห์ ของโอลิเวอร์ เบิร์กแมน ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิด 4,000 สัปดาห์ คือเวลาทั้งหมดโดยเฉลี่ยที่เราจะมีบนโลกใบนี้ ถ้าเราอายุถึง 80 ปี ฟังดูน่าตกใจใช่ไหมคะ แต่ผู้เขียน คุณโอลิเวอร์ เบิร์กแมน บอกว่าการยอมรับความจริงข้อนี้คือกุญแจสำคัญที่สุดในการบริหารเวลาค่ะ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนเทคนิคให้เรายัดทุกอย่างเข้าไปในตารางเวลา แต่สอนให้เราเปลี่ยนทัศนคติโดยสิ้นเชิง โดยในหนังสือได้สรุปแนวคิดได้ดังนี้ กับดักของความ productive ค่ะ ปัญหาใหญ่ของคนยุคเราคือ เราตกอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า กับดักของความ productive ค่ะ ยิ่งเราจัดการงานได้เร็วขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ หรือคาดหวังจากตัวเองให้ทำอะไรมากขึ้นไปอีก เหมือนสายพานลำเลียงที่ไม่มีวันหยุด เราพยายามวิ่งไล่ตามเวลา โดยปฏิเสธความจริงที่ว่า เวลาของเรามีจำกัด เราทำเหมือนกับว่าเราเป็นอมตะ เราจะทำทุกอย่างที่เราอยากทำได้หมด ขอแค่บริหารเวลาให้ดีพอ ซึ่งหนังสือบอกว่านั่นคือความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ การยอมรับขีดจำกัดคืออิสรภาพ หัวใจของ 4,000 Weeks คือ การบอกให้เรายอมรับขีดจำกัดของตัวเองค่ะ เมื่อเรายอมรับว่าเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ เราไม่สามารถไปทุกที่ หรือเป็นทุกอย่างที่เราอยากเป็นได้ มันไม่ใช่เรื่องน่าเศร้านะคะ แต่มันคืออิสรภาพ เพราะเมื่อนั้นเราจะถูกบังคับให้เลือกว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ในชีวิต เราจะเลิกเสียดายสิ่งที่เราไม่ได้ทำ FOMO Fear of Missing Out แล้วหันมามีความสุขกับสิ่งที่เราเลือกที่จะทำ JOMO Joy of Missing Out ลองถามตัวเองดูนะคะ ว่าในบรรดาเป้าหมายและความฝันนับร้อยนับพันอย่าง มีอะไรบ้างที่เป็นช้างตัวใหญ่ที่สำคัญกับชีวิตเราจริง ๆ แค่ 3-5 อย่าง หนังสือแนะนำให้เรายอมรับเลยว่า เราอาจจะต้องปล่อยวางเป้าหมายอื่น ๆ ไป เพื่อที่จะได้ทุ่มเทเวลาและพลังงานให้กับสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างเต็มที่ แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างไร โอเค แล้วในทางปฏิบัติเราจะเอาแนวคิดนี้มาปรับใช้ได้ยังไงบ้างล่ะ หนังสือมีคำแนะนำดีๆ หลายข้อเลยค่ะ ข้อแรก จ่ายให้ตัวเองก่อน Pay yourself first ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ แต่เป็นเรื่องเวลาด้วย ให้เรากันเวลาสำหรับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไว้ก่อนเลยค่ะ เช่น เวลาให้ครอบครัว การออกกำลังกาย หรืองานสร้างสรรค์ที่เรารัก อย่ารอให้เหลือจากงานอื่นๆ เพราะมันจะไม่มีวันเหลือค่ะ ข้อ 2 ค้นพบความสุขจากกิจกรรมที่ไม่มีเป้าหมาย หรือ Atelic Activities ในยุคที่ทุกอย่างต้องวัดผลได้ เรามักจะทำอะไรเพื่อพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แต่หนังสือชวนให้เราหาเวลาทำกิจกรรมที่ทำไปเพื่อความสุขในตัวมันเอง ไม่ได้หวังผลลัพธ์อะไรเลย เช่น การเดินเล่นโดยไม่มีจุดหมาย การฟังเพลงเพราะๆ หรือการนั่งมองดูผู้คน กิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้เราได้พักจากแรงกดดัน และได้อยู่กับปัจจุบันอย่างจริง ๆ ข้อ 3 ยอมรับว่าเราเล็กจ้อย Cosmic Insignificance ฟังดูหดหู่นะคะ แต่จริง ๆ แล้วมันช่วยปลดปล่อยเราได้มากเลยค่ะ เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นแค่จุดเล็ก ๆ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ แรงกดดันที่ว่าเราต้องสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ ต้องเปลี่ยนโลก มันจะลดลงไปเยอะเลยค่ะ เราจะกล้าใช้ชีวิตในแบบของเรามากขึ้น ทำในสิ่งที่มอบหมายให้กับตัวเรา ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นคาดหวัง สรุปแล้ว 4,000 Weeks ไม่ใช่หนังสือ How to บริหารเวลา แต่เป็นหนังสือปรัชญาที่ชวนให้เราตั้งคำถามกับความสัมพันธ์ที่เรามีต่อเวลาค่ะ มันสอนให้เราเลิกต่อสู้กับเวลา เลิกพยายามจะเป็นนายของเวลา แล้วหันกลับมาใช้ชีวิตอยู่ภายในเวลาที่เรามีอย่างจำกัด ด้วยความเข้าใจและมีความสุข เวลาของเราไม่ใช่ทรัพยากรที่เราต้องจัดการให้ได้มากที่สุด แต่มันคือชีวิตของเราเองค่ะ คำถามสุดท้ายที่หนังสือทิ้งไว้ให้เราคิดก็คือ ถ้าคุณยอมรับจริง ๆ ว่าคุณมีเวลาอยู่บนโลกนี้ประมาณ 4,000 สัปดาห์ วันนี้คุณจะใช้ชีวิตต่างจากเดิมอย่างไร ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ